มาแล้วเสื้อตะกร้อลีกรุ่น limited ปีนี้มาในโทนสีชมพูน้ำเงิน เนื้อผ้านุ่มสวมใส่สบาย สะกดทุกสายตาที่เดินผ่าน สไตล์ cool ๆแฟนคลับที่สนใจสามารถจับจองเป็นเจ้าของได้ ที่เพจเซปักตะกร้อหรือสแกน QR Code ได้เลยครับ รีบๆหน่อยนะจ๊ะ ของมีจำนวนจำกัด ใครได้สวมใส่ รับรองฮิตติดกระแสแน่
ดู action เนี่ยครูหนุ่มวรวุฒิบำเพ็ญครับผู้จัดการทีมก็ ในเลก2นี่มีการปรับทัพพอสมควรนะครับ ก็ต้องการความสดใหม่ในทีมด้วยครับ รายชื่อผู้เล่นที่ draft มาในฤดูกาล แรกในครึ่งฤดูกาลแรกนี่ก็ถือว่าเพียงพอแล้วครับเลก2ก็ไม่ได้มีการเสริมอะไรมากมายจริงๆแล้วก็มีข่าวกับรัฐเดชน้อยเจริญนะอำนาจเจริญ หวังที่จะเสริมทัพแต่ว่าสุดท้ายรัฐเดชย้ายไปสุพรรณบุรีครับ ก็เท่ากับว่าก็ต้องใช้นักกีฬาชุดเดิมที่มีตั้งแต่ในช่วงออกสตาร์ทฤดูกาล ลุยต่อครับ ส่วนชลบุรีเองก็เป็นหนึ่งทีมที่ไม่ได้เน้นใช้นักกีฬาซูเปอร์สตาร์อยู่แล้วนะครับปีนี้ได้กฤษดานาวสาตัวเสิร์ฟแล้วก็ มีดาวรุ่งรายอื่นที่เสริมทัพเข้ามาครับ ไปแบบไม่ยากเย็นครับ 21-9 บทสรุปใน ทีม A เลยครับอำนาจเจริญเอาชนะชลบุรีไปก่อน 2-0 เซตนะครับคะแนน 21-19 แล้วก็ 21-9 ครับ เก็บ1แต้มใหญ่ไปก่อนครับทางฝั่งของ อำนาจเจริญครับ นี่คือการแข่งขัน นัดปิดท้ายในสัปดาห์ที่ 9 นะครับ ก็ถ่ายทอดสดจากโรงยิมเนเซียมกาญจนาภิเษกบชร1ครับอำเภอเกาะจันทร์จังหวัดชลบุรีครับก่อนลงสนามเจ้าบ้านก็ เตะมา7นัดแพ้3เสมอ4นะครับอยู่อันดับที่6ส่วนอำนาจเจริญรองจ่าฝูงครับเตะ7ชนะ4แพ้1เสมอ2ครับ ก่อนลงสนามมี10คะแนนตามจ่าฝูงอย่างสุพรรณบุรีที่สัปดาห์นี้ไม่มีโปรแกรมแข่งขันอยู่2คะแนนนะครับ ภารกิจของพวกเขาคือการต้องบุกมาคว้า2แต้มเต็มเพื่อกดดันจ่าฝูงอย่างสุพรรณบุรีที่จะ กลับมาลงแข่งขันในสัปดาห์หน้าครับวันนี้ก็ถือว่า ได้ปรีชาคฤหาสน์นะครับตัวฟาดที่มีชื่อมาตั้งแต่ ช่วงเปิดฤดูกาลนะครับแต่ว่าเพิ่งจะได้มาลงประเดิมสนามในวันนี้ครับ ก็ถือว่าเป็นตำแหน่งที่อำนาจเจริญก็ยอมรับนะครับว่ามีปัญหา อยู่ในตอนนี้ครับตำแหน่งตัวฟาดครับ วันนี้ได้มาจับคู่กับศิริศักดิ์อนุลุน แล้วก็ตัวเสิร์ฟอย่างชันชัยสาริกาครับ เซตแรกก็เหนื่อยหน่อยครับเหงื่อยังไม่ออกเท่าไหร่ครับ สู้กันสูสีก่อนที่อำนาจเจริญจะเบียดชนะไป 21-19 แต่ว่าเซตที่2พอ เริ่มเข้าที่เข้าทางครับวันนี้ก็มาทุกกระบวนท่าเลยครับอำนาจเจริญนี่ฮะปรีชาคฤหัสถ์จะ ลุยยากๆนี่ก็รับกินได้หมดนะครับ ส่วนพายุสั่งน้อยวันนี้ก็ถือว่าประคองน้องๆได้เต็มที่ที่สุดแล้วครับ ไปดูไฮไลท์ที่เกิดขึ้นกันนะครับนี่คือการแข่งขันในทีม B ครับระหว่างชลบุรีเกาะจันแคมป์ เจ้าบ้านวันนี้ครับเจอกับ อำนาจเจริญครับ real time ตอนนี้อำนาจเจริญก็เก็บอีก1คะแนนมี11คะแนนแล้วนะครับ ก็ไล่จี้จ่าฝูงสุพรรณบุรีเหลือแค่คะแนนเดียวครับ ขณะที่ชลบุรีเองตอนนี้ก็ ยังได้ลุ้นอยู่ครับอีก1แต้มแต่ว่าเงื่อนไขก็คือต้องเอาชนะคืนให้ได้ในเซตที่2ก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวดูว่า เซตนี้ครับอำนาจเจริญจะยัง ร้อนแรงต่อเนื่องหรือจะเป็นชลบุรีแหละครับที่ หลังพิงฝาแล้วก็ต้องเอาให้ได้ครับ มาเยือนชลบุรีในวันนี้ก็ยังบุกมาคว้า2แต้มเต็มได้ครับ ก็ในเรียลไทม์ตอนนี้ก็เก็บ2คะแนนเต็มนะครับขยับขึ้นไปทาบจ่าฝูงอย่างสุพรรณบุรีแล้วครับอำนาจเจริญ สำหรับการถ่ายทอดสดศึกตะกร้อไทยแลนด์ลีก 2022 ในวันนี้นะครับต้องขอขอบคุณ Mono 29 ครับฟรีทีวีที่มีหนังดีซีรีส์ดังมากที่สุดครับ Monomax สุดยอดหนังดีซีรีส์ดังระดับโลกที่นี่ที่เดียว 3BB เน็ตบ้านคุณภาพมาตรฐานกิกะบิตไฟเบอร์พร้อมกล่อง 3BB กิกะทีวี ความบันเทิงระดับพรีเมียมสมัครได้ที่ 3BB Shop หรือว่าโทร 1530 การกีฬาแห่งประเทศไทยและสมาคมกีฬาตะกร้อแห่งประเทศไทยครับ โปรแกรมนัดถัดไปของทั้ง2ทีมนะครับทางฝั่งของชลบุรี เจ้าบ้านวันนี้ก็ ในสัปดาห์หน้านะครับสัปดาห์ที่10จะต้องบุกไปเยือนแพร่ในวันเสาร์ที่16กรกฎาคมนะครับในเวลา 17 นาฬิกาครับขณะที่อำนาจเจริญครับสัปดาห์หน้าวันเสาร์ที่16กรกฎาคมจะได้กลับ ไปเล่นในบ้านนะครับเจอกับพิษณุโลกในเวลา 15 นาฬิกาซึ่งคุณผู้ชมก็กลับมารับชมการถ่ายทอดสด กับเราได้ทั้ง2ช่องทางนะครับทั้งแอปพลิเคชัน Monomax ในระบบ iOS Android แล้วก็ Huawei Store รวมไปถึงอีกหนึ่งช่องทางครับคือ 3BB Sport 1 หมายเลข 401 สุดยอดช่องกีฬาแอคชั่นจากทั่วโลกผ่านบริการ 3BB Giga TV ครับ ก็ถือว่าเป็นสัปดาห์ที่ เป็น ทีมเยือนนะครับที่เอาชนะได้หมดครับเมื่อวานนี้ พิษณุโลกบุกชนะศรีสะเกษ แพร่บุกชนะหนองคายครับแล้วก็วันนี้อำนาจเจริญบุกชนะชลบุรีครับ นี่เป็นไฮไลท์ในช่วงเซตแรกนะครับ สุยนต์กุลพิมลดวลหน้าตาข่ายกับธนพลทรัพย์เย็นครับ ขณะที่ตัวเสิร์ฟวันนี้ครับอำนาจเจริญก็ ส่งทั้งพิสิทธิ์หินบางบนนะครับ เป็นตัวจริง รวมไปถึงให้โอกาสตัวสำรองอย่างสุภกิจแก้วทุ่งรวมไปถึงตัวฟาดอย่างคมกฤษแก้วคำจันทร์ได้ลงมา ยืดเส้นยืดสายครับสุดท้ายก็ ยังอยู่ในเกมของตัวเองครับอาจจะมี โอกาสให้ชลบุรีได้ฮึดเล็กๆครับแต่ว่าสุดท้ายและในเกมรับชุดสุดท้าย3แต้มรวดก็เอาชนะไปได้ในท้ายที่สุดนะครับ ก็เดี๋ยวดูในสัปดาห์หน้าเลยครับสุพรรณบุรีจะได้กลับมาลงสนามอีกครั้งหนึ่งเจอกับศรีสะเกษ ขณะที่อำนาจเจริญจะกลับไปเปิดบ้านพบกับพิษณุโลกในสถานการณ์ที่ทั้ง2ทีมกลับมามี12คะแนนเท่ากันนะครับ นี่เป็นช่วงท้ายแล้วนะครับสุริยนต์กุลพิมลก็ยังสู้อยู่ครับส่วนคมกฤษแก้วคำจันทร์ลงมานี่ก็ ไม่พลาดเลยครับจังหวะขึ้นฟาด